นะคะเราก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านทุกๆท่านนะคะ ทุกๆท่านมากันด้วยใจค่ะน้องนิดหน่อยค่ะ
เราน้อมระลึกถึงบุญคุณของท่านเสมอเนื่องจากว่าการที่ท่านเป็นผู้ให้นั่นแสดงว่าท่านเป็นผู้มีบุญนะท่านมีบุญถึงจะ นำสิ่งดีๆนะคะนำบุญที่ท่านมีอยู่ในตัวและในองค์กรของท่านมามอบให้กับหน่วยงานเล็กๆอย่างเราซึ่งนะคะโรงเรียนวัดลือชัยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ สามสี่ ปีจมน้ำที สามสี่ ปีจมน้ำทีหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของแก้มลิงในการกักเก็บน้ำที่ไหลมาจากอำเภอบางบาลและอำเภอเสนานะคะเรายังบูรณะหรือปรับปรุงไม่ไม่เสร็จนะคะน้ำใหม่ก็จะมาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบุญของชาวลือชัยนะคะเพราะว่าท่านมาจากคณะ Rotary ทั่วประเทศนะคะท่านเป็นคณะที่เป็นใจใจบุญนะคะและเป็นคณะที่มีบารมีนะคะก็ถือว่าวัดลือชัยและโรงเรียนวัดลือชัยนั้นนะคะได้รับเกียรติจากท่านเป็นอย่างสูงนะคะแล้วก็ชุมชนที่นี่ก็จะขอบอกกับท่านก่อนว่าเราเป็นชุมชนชาวบ้านพื้นเพนะคะคลองลือชัยที่ท่านเห็นด้านหน้าวัดนะคะเป็นคลองที่เสด็จประพาสของรัชกาลที่ห้านะคะล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าก็มาที่นี่นะคะเราถือว่าผ่านเสด็จผ่านคลองหน้าวัดลือชัยจะเห็นว่าด้านหน้าวัดลือชัยจะมีอนุสรณ์นะคะของ รัชกาลที่ห้าอยู่นะคะเพื่อเป็นสิ่งที่น้อมระลึกถึงว่าเป็นดินแดนที่ผ่านของรัชกาลที่ห้านะคะและ ท่านก็เป็นบุคคลสำคัญที่มาให้ขวัญและกำลังใจกับชุมชนที่นี่นะคะทางโรงเรียนวัดลือชัยนะทุกหน่วยงานก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะและในโอกาสนี้เราขอขอบคุณทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชาวบ้านนะคะทุกหน่วยงานนะคะทุกคนยินดีมาร่วมต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ
ครับ ผมก็จะมาคุยให้ฟังเล็กน้อยเองนะครับว่าที่มาที่ไปของงานในวันนี้คืออะไร ความจริงแล้วเนี่ยเป็นแนวคิดมาจากท่านประธาน Rotary สากลเจนนิเฟอร์โจนส์ในปีนี้ท่านประธาน Rotary สากลเนี่ยจะไปเยี่ยมโครงการที่อยู่ใน Seven Area Focus และก็โครงการโปลิโอแล้วท่านประธาน Rotary สากลเจนนิเฟอร์โจนส์ก็ได้ขอให้แต่ละภาคให้จัดงานในลักษณะเดียวกันก็คือให้ช่วยพานักข่าวมาเชื่อมชมกิจกรรมของ Rotary ที่สร้างผลกระทบที่สร้างผลประโยชน์ที่สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนให้พวกสื่อมวลชนได้รู้ว่าเรา Rotary คือคนทำจริงเราทำอะไรให้กับโลกนะครับอันนี้ก็คือเพื่อเพื่อให้ส่งเสริมภาพลักษณ์ของ Rotary อีกทางหนึ่งด้วยนะครับทีนี้ท่านผู้ว่าการภาคอีดะท่านก็ได้มอบหมายให้ผมในฐานะประธานคณะกรรมการภาพลักษณ์มาเป็นผู้ประสานงานจัดงานนี้ขึ้นโดยอาศัยวันที่นายกพบผู้ว่าการภาคและคณะกรรมการภาคเป็นวันที่เราจะจัดให้เกิด ImpactTour ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามและครั้งที่สี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกซึ่งสโมสร Rotary ราชเทวีเป็นเจ้าภาพ
ต่อไปค่ะ
นะคะเราขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ Rotary สากล ท่านมิสึทากะอิดะค่ะ ท่านให้เกียรติกับสโมสรทุกสโมสรนะคะ
หมอมิตรโรตาเรียนที่เคารพนับถือทุกท่านสวัสดีครับโอ้ครับโอโออ๋อครับยินดีที่ได้รู้จักกับท่านก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็เป็นเกียรติแล้วตื่นเต้นมากตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ผมตื่นเช้าตีห้านะครับถึงแล้วขับรถไปถึงที่ที่ที่เจอกันเนี่ยนะครับบางซื่อหกโมงครึ่งคิดว่าง่วงนอนไม่ง่วงเลยครับตื่นเต้นจริงๆเมื่อสักครู่นี้ก็ไปโรงพยาบาลปากใหม่ผมอยากจะมาอีกนะครับ <laughs> นะครับแล้ววันนี้ก็มีอะไรที่เราเตรียมที่จะมอบให้ท่านด้วยใช่ไหมครับครับเดี๋ยวทางเข้ากันก่อนนะครับโอเคอย่างนั้นทุกท่านก็เดี๋ยวชมอะไรนะครับโอเค
บ้านน้องฝั่งโน้นบ้านพี่ฝั่งนี้แม่ประนอมเมตตาว่ายน้ำมาสักที มารักกันรักกันใส่เอวก็ลูกใส่เอวใส่เอว คนพี่คนพี่คนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองกว้างห่างไกลรักปักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจแต่ความนั้นดีบ้านน้องฝั่งโน้นบ้านพี่ฝั่งนี้แม้น้องเมตตาว่ายน้ำมาสักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน ข้ามคลองมารักกันรักกัน ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
ค่ะตัวแทนสาทรค่ะหนึ่งสองสามสี่
ค่ะให้ให้รวมกันก็ได้นะคะ
ค่ะเหลืออีกสองสโมสรค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรวมกัน
ปรบมือให้ท่านนายกทุกท่านเลยค่ะ
อ่ะ อ่ะ เชิญ อ่ะเด็กๆรับก่อนลูกเด็กๆรับก่อนลูก ค่ะขอเชิญนะคะทุกท่านนะคะมาร่วมสนุกกันได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ
เป็นสาวบ้านไหลนิดนา เธอที่จะได้มา โอ้ แม่สาวเราแก้วเสียเปล่าพี่เป็นคน น้ำ โอ้น้ำน้ำลงพงไพร โอ้น้ำน้ำลงพงไพร เรานั้นวันจะได้ มา พี่เป็นคนหน้าบอ
ไม่ใช่บ้านนอก
หลอกใครก็ไม่เป็นขอ ให้ ใจเมตตา
สู้ครับลูกสู้ครับ
แม่ จะจากนักหา เมียพักดีแล้วค่อยดี
หนูหิว
โอ้ จะไปเถิดดาวโอ้แก้วสาริกา
ล้ำลูก
เรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดา มา วิวาห์สุข
เออเด็กคนต่อไปเชิญเลยครับ
มิสึทากาอิดะนะคะจำนวนเงิน สองหมื่น บาทค่ะ
ให้กับ Rotary ทุกคนและก็เด็กๆทุกคนที่ได้รับทุนด้วยครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ